สุดแล้วสุดแล้ว โอ้โห โอ้โหเฮ้ยอย่าลื่นอย่าลื่นอย่าลื่นอีแดงอีแดงเรียบร้อย นี่ผมต้องใช้ขาถีบเอาเนี่ย สวัสดีตอนเช้านะครับ ตี 5แล้วครับ ตี 5:15เนาะ เดี๋ยวขอเก็บของกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นไปดูที่น้ำตกเต่าดำนะฮะแต่ตอนนี้ฟ้ายังไม่เปิดเลยกว่าจะเก็บของเสร็จก็คงเปิดแล้วแหละนอนสบายมากเลย อากาศ กี่องศาวะขอดูกัน อากาศในเต็นท์24นะ แต่ข้างนอกประมาณ20ได้มั้ง เย็นอยู่ เย็นๆแต่ไม่หนาวนะ ไม่ถึงหนาว ข้างบนมีหมอกด้วยทุกคน ตอนนี้เราอยู่ตรงห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลงทะเบียนก่อน ไม่รู้ว่า ต้องลงตรงไหนเดี๋ยวผมไปดูให้นะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปที่น้ำตกเต่าดำนะครับ ตอนนี้น้ำเยอะมาก เห็นเขาบอกนะ เห็นเขาลงกันอ่ะ ก็เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูนะครับ น้ำตกเต่าดำ30 โลนะ ขึ้นจากตรงนี้ ไปเดี๋ยวไปลงทะเบียนกัน ลงทะเบียนไปน้ำตกเต่าดำนะ เมื่อกี้นะครับ ไปลงทะเบียนมาเจ้าที่บอกว่าทางค่อนข้างแบบหักศอก ให้ใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากเลยนะอันนั้นครับที่เรากางเต็นท์นะฮะกลับไปนิดเดียว300-400 เมตรประมาณนี้ ก็มีมากางประมาณ 5-6 เต็นท์นะฮะ เฮ้ยทุกคนใช้สเตอร์ 14 36 ขึ้นแบบสบายมากเลยติด3กง3กล่องเนี่ย ไม่ต้องแบบ เขาเรียกว่าไม่ต้องลุ้นเลย กำลังเหลือ มันโค้งเยอะ30 โลอะต้องขับระวังนะทางมันแคบพี่เจ้าหน้าที่บอกนะ อ๋อเนี่ยทางแคบตรงนี้เนี่ย อ๋อน้ำตกของวังเจ้าอยู่ตรงนี้ ทางแคบจริงทุกคน ถ้ารถใหญ่สวนกันมาอาจมีตกใจนะเพราะว่าทางมันเล็ก ทางแคบ อุ้ยกระรอกถามว่าชันไหมชันนะชันนิดหน่อยขึ้นได้ไหมขึ้นได้ครับ ตอนนี้อากาศ23ละอยู่ข้างล่างไม่หนาว25สรุปนะ25แค่นั้นแหละ โหทุกคน feel คล้ายๆแบบแม่กำปองเลยนะ เงียบๆถนนแบบในหุบเขาอะไรเงี้ยขายอยู่ขายอยู่ เห็นว่ามีหมอกเล็กน้อยน่ะ เฮ้ยหมอกหมอกหมอกเห็นไหม สวย เอาละเว้ยเจอทางนี้แล้ว ไม่กลัว ไม่เป็นไรเราต้องไปได้ อย่าตกร่องก็พอ <laughs> โอ้โห เอาเรื่องนะเนี่ย สวัสดีครับ มองกันหมดเลย <laughs> โอ้โห อย่างนี้น่าจะอีกยาวอ่ะ โอ้ทางโหดมากอ่ะ อี เอาละไงแป๊บนึงนะ น้ำตกเต่าดำใครจะมาคิดใหม่นะ <laughs> โอ้ย คือถังน้ำมันสำรองตอนเนี้ยไม่มีน้ำมันแล้วนะ <laughs> เอาให้สุดเอาให้สุดอะไรสวยๆมันต้องมากับความลำบากใช่ไหม <laughs> ถ้าฝากของไว้อุทยานได้นี่ฝากกันนะ <laughs> จะได้ไม่หนักรถ อ๋อนู่นไงนู่นไง มันมีทางรถวิ่งแบบเป็นเลนเดียวละโหเพิ่งผ่านไปโลเดียวเนี่ยนะไอ้ลูกรังเนี่ย มาสักหน่อยแล้วกันสักตั้งไหนๆก็มาแล้ว <laughs> แป๊บโห เฮ้ย กลัวตก <laughs> โอ้ยควายควาย สวัสดี ต้องมีลูกควายด้วยเอ้ยหมดแต่ดูลูกจะไปดูถนนเลยแก <laughs> เจ๋งอ่ะมีลำธารกลางป่าเลยอะ ไปทุกคนเดินทางต่อ ลุยเอาไว้ถึงเหลือ20โลข้างบนขึ้นไปรู้สึกจะเป็นหมู่บ้านนะอันเนี้ย ที่ดูมา เป็นโรงเรียนอะไรเงี้ย โอ้โห แต่วิวนี่สุดยอดเลยอ่ะ เอ้ย สุดแล้วสุดแล้ว เฮ้ยสวยอะชอบชอบอันนี้เป็นน่าจะเป็นไร่ของชาวบ้านนะ โอ๊ย น้ำกระเด็นใส่ อันนี้ผมว่า GPS น่าจะค้างแล้วแหละ อันนี้ก็อีกสะพานหนึ่งนะสวยอยู่ โอ้ทริปวันนี้แบบผจญภัยจริงๆอะ ของจริงเลยอะ <laughs> เฮ้ยสวยอะตรงเนี้ย สวยสวยสวย โห สุดฟินมากอะดูดิเห็นปะ ดูหมอกข้างๆดิ อย่างสวยเลย ไปน้ำตกอีกไกลไหมครับ
ก็ยังไกลอยู่
ก็ยังไกลอยู่ <laughs> เดี๋ยวไปเรื่อยๆครับ <laughs> ใช่ครับ
ไปนะตก เดี๋ยว
ครับคนเดียวแล้ว <laughs> ขอบคุณครับ เราต้องหลบให้รถชาวบ้านนะส่วนใหญ่คนที่นี่เขาจะใช้รถยนต์กัน นี่เพิ่งเห็นมอเตอร์ไซค์คันแรกเนี่ย <laughs> โอ้เขาไล่สเตอร์ใหญ่กันหมดเลยนะอ๋ออันนี้คือ หมู่บ้าน โลโกะโหถ้ามันตั้งแคมป์ได้นี่เจ๋งเลยนะ ไหนวะน้ำตกเต่าดำ15 โลไปลุย น้องๆน่ารักจัง <laughs> แล้วมีถังน้ำมันด้วย เราไม่ต้องกลัวน้ำมันหมดเลยเนี่ย อ๋อ เหลือ14 กิโลละ เฮ้ยทางไหนวะ อุ้ย อุ้ยเกือบแล้ว โอ้ ป้ายเขียนไว้แล้วว่าน้ำตกเต่าดำเหลืออีก10 โล โอ้โห โอ้โห จมไปเลย <laughs> โอ้ยสงสารอีแดงเลย ตรงนี้เป็นชุมชน เป็นหมู่บ้านนะครับ โอ้มีของขายด้วย <laughs> น้องยิ้มน้องยิ้ม เหมือนผมหลุดมาอยู่อีกโลกหนึ่งเลย <laughs> ตอนนี้เป้าหมายเราเหลืออีก7 โลนะ ชุมชนเขาเรียบง่ายดีอะ ตอนนี้21 องศานะครับ เฮ้ยไก่ น้ำตก3 โลถึงแล้ว ลุยมาตั้ง20 กว่าโลเฮ้ยอย่าลื่นอย่าลื่นอย่าลื่น อุ้ยตายตายตาย ยิงไกลยิงหนักอะเนี่ย อีแดงอีแดงเรียบร้อย 1 2 3เหนื่อย พักแป๊บนึง ว่าทางอะไรวะเนี่ย ไปลุยเอาให้ถึงอุ้ยทางลื่นมากอะลื่นลื่นจริง ลื่นเลย เราจะขึ้นได้ไหมเนี่ย ลื่นเบรกไม่อยู่เนี่ย โอ้ยเบรกไม่อยู่เลยเนี่ย มาทำอะไรวะเนี่ย ดีแล้วสกูตเตอร์ไม่ต้องมาละนี่ผมต้องใช้ขาถีบเอาเนี่ย เฮ้ย เบาได้เบาเบาลื่นจริงลื่นเลยอ่ะคุมไม่อยู่ ลื่นกว่าปั๊มปตท.ก็ที่นี่แหละ ล้างล้อหน่อย เดาไม่ได้เลยว่าตรงไหนมีหลุมเนี่ย เหนื่อยเลยเมื่อกี้ ตรงมันลื่นๆ สุดยอด ดูดิดูทางขวาเราเห็นไหมเอาจริงทุกคนใช้พลังงานเยอะมากแนะนำเลยนะว่าถ้าจะมาจริงๆอ่ะกินข้าวมาก่อนนะ เพราะว่ามันต้องเกร็งตลอดทางเลยอ่ะมันมี2ช่วงที่โหดๆอ่ะหมายถึงถนนนะน่าจะผ่านเขาลูกนี้ก็ถึงแล้วเห็นเขาบอกอีกหน่อยนึง มาถึงก็คงหายเหนื่อยแหละกลับบ้านไปคงล้างรถอ่ะโอ้โหเมื่อกี้ ลื่นปรื๊ดลื่นปรื๊ดเลย <laughs> สดชื่น21องศา เฮ้ย ถึงแล้วเว้ยถึงแล้ว ใช่ปะ มีน้องหมาด้วยเอ้ยน้องหมามารับเลย นี่ไงถึงแล้วน้ำตกเต่าดำ โหโคตรสุดอะ2 ชั่วโมงอะขึ้นจากตรงนั้นอะ30 โลอะ <laughs> มีน้องหมามารับด้วย จอดตรงนี้นั่น อ๋อตรงนี้กางเต็นท์ได้ด้วย สภาพรถ สุดยอด
อันนี้คือตะแกนไอ้เฟส
<laughs> เฟสน้องเฟสจากแดน อันนี้มา สั้นสั้น <laughs> ตอนนี้ <laughs> เราก็มาถึงแล้วน้ำตกเต่าดำโอ้ คือพี่เขาบอกว่าถ้าไม่ตั้งใจขึ้นมาจริงๆอะขึ้นมาคือแบบถอดใจไปเยอะมาก มันคือดูทางดิ คืออันนี้เขาบอกว่าทางดีมากดีกว่าเมื่อก่อนแล้วนู่นไงเห็นละนู่นนะ โห สุดจริงสุดจริง โหมันเป็นเหวลงไปเลยอะ โอ้ น้ำเยอะมากอะ โอ้ยมีหินปิดด้วย เดี๋ยวลงไปดูใกล้ๆนะ ทางลงค่อนข้างชันนะ โหมีทั้งหมอกมีทั้งน้ำตกโคตรเจ๋งเลยอะ ดูทางลงดิอันนี้ชันมากเลยนะเนี่ยแต่โชคดีเขามีบันไดแบบบันไดปูนนะ แต่ขึ้นก็น่าจะเหนื่อยนิดนึงนะเนี่ยเป้าหมายเรามีไว้พุ่งชนนะครับ <laughs> เอาจริงๆในใจก็แบบอยากตีรถกลับตั้งแต่แบบ เห็นทางตรงนั้นแล้วอะโอ้โห นี่เร็วเร็วเร็ว มีน้องเดินตามมาไม่เห็นเพิ่งเห็นตอนหันหลังกลับไปเนี่ย นี่เลย แสดงว่าหิว น่ารัก มาเดินมาด้วยกันโอ้สวยอ่ะ โอ้ โหสูงอ่ะ ก็มีนะ โอ้สุดยอดเลยอ่ะ สวย แล้วแบบตกมาจากสูงสูงนู่นเลยนะ โอ้ หินมันถล่มนะครับตรงนี้ มาได้เปล่า มาเร็ว ตามมานะ300 เมตรครับที่นี่ โอ้ถึงแล้ว2 ชั่วโมง <laughs> วู้ โอ้ วู้ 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 โอ้สุดยอดอ่ะ ยิ่งใหญ่มาก ยิ่งใหญ่กว่าคลองลานอีกอ่ะสูงกว่าคลองลานอีกนะ วันนี้ ภารกิจของผมก็เสร็จโดยสมบูรณ์นะเราต้องเดินทางออกจากที่นี่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องรีบกลับกรุงเทพก่อนพระอาทิตย์ตกนะครับพอดีมีธุระต่อนะฮะตอนนี้ก็ประมาณ 8:15 นะครับเดี๋ยวเราจะออกกัน 8:30 เนาะน่าจะถึงข้างล่างประมาณ 10 โมงกว่าน้องหมาหนีขึ้นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่รถก่อน เราดูน้ำตกเสร็จเรียบร้อยนะ ได้เวลาที่เราต้องเดินทางเข้ากรุงเทพกันแล้วแหละ พร้อมนะ โอ้ เราลัดป่าลัดเขามาได้ไงวะเนี่ย โอ้โหนี้แดดไม่ออกเลยเจ๋งเลยอะ เมื่อคืนเขาบอกฝนตกจริงๆถ้าเราขึ้นมาตั้งแต่เมื่อคืนนะพี่เขาบอกว่า มันจะไม่เละเลย โอ้ย โอ้ยตายตายตาย โอ้ โอ้ย ล่วงไหมเนี่ยของกูเนี่ยโอ้ เนี่ยแหละไอ้ตรงลื่นๆเนี่ยแหละจะขึ้นยังไงวะเนี่ย ได้ขึ้นได้ขึ้นได้ต้องขึ้นได้ ตีนเป็นสไปเดอร์แมนแล้วเนี่ยนะ ลื่นมากลื่นมาก นิดเดียว มีแค่ยากแค่ตรงนี้แหละ คือดินมันลื่นเลย ต้องเดินวะ นี่แค่ตรงนี้ทีเดียว โอ้โหรองเท้าเรายังลื่นเลย ลงมา โอเค ใช่เราจำทางแยกนี้ได้ดีนะเราตอนมาเราหันกลับมาดูข้างหลังจะได้จำได้อันนั้นมันทางเข้าหมู่บ้านมั้งอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่เราขับมากี่นาทีเราก็ไม่รู้อะแต่ว่าน่าจะออกมาจาก ตรงน้ำตกประมาณ10กว่าโลละ เดี๋ยวค่าใช้จ่ายผมสรุปให้ตอนสุดท้ายท้ายคลิปเลยนะครับ ว้าวเจอน้ำตกอีกแล้วจะบอกว่าไม่มีสัญญาณเลยนะทุกคนไม่รู้ว่าเหลือกี่โลเนี่ยแต่ตอนนี้อากาศ24องศาผมคิดว่าน่าจะไปถึงตรงคลองวังเจ้าประมาณ10โมง ผ่านอีกคลองแล้ว ใช่ครับ สวัสดีครับ ทางโหดหน่อยนะ ได้เลยครับ <laughs> ขาไปผมขึ้นไป2ชั่วโมงอ่ะ <laughs> กลับมาถึงเขตอุทยานแล้วว้าว เดี๋ยวขอจอดล้างหน้าแป๊บนึงเดี๋ยว นะครับเรากำลังเดินทางกลับบ้านกันนะครับ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยนะครับ ดูสภาพรถก่อนเลย เราขับจากตัวกำแพงเพชรมาถึงกรุงเทพนะ5ชั่วโมงนะ ใช้ความเร็วประมาณ 90-100 นึงนะ ค่าน้ำมันทั้งหมดในทริปนี้นะครับ 890 กิโลทั้งหมด 410 บาท คุ้มมากๆ ถูกมากๆด้วย ยิ่งขนของด้วยแล้วก็ใช้ความเร็วที่ค่อนข้างสูงนะ ก็ถือว่าประหยัดอยู่นะ โซ่ก็เหมือนเดิมครับ ไม่หย่อน ตั้งไว้ยังไงกลับมาก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราต้องทำความสะอาดโซ่ใหม่ แล้วก็ล้างรถ <laughs> โอเคครับ หวังว่าทุกคนจะ ได้ความรู้แล้วก็ได้ความสนุกนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ เจอกันทริปหน้านะครับ บ๊ายบาย